เสียงวิดวีดออกจากปากที่ยาวแหลม ใบหน้าดำเกรียม เห็นเพียงครึ่งท่อนบนเท่านั้น ที่สวมอังสะพระขาดขาด ทำให้รู้ทันทีว่า มันคือเปรตพระ ที่มาทวงของคืน หลวงพี่จ่อยตกใจและหวาดกลัวอย่างมาก ปากสั่น มือเย็น ขนลุกไปทั้งตัว เพราะไม่คิดว่าเปรตนั้นจะตามมา ไม่ต่างจากลุงแดงที่นั่งตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว แต่หลวงพี่จ่อย ก็ยังพอมีสติ พนมมืออาราธนาพระเครื่องในคอให้คุ้มครอง แต่เปรตตนนั้นก็ยังไม่ไป ยังหวีดร้องอย่างโหยหวนอยู่อย่างนั้น หลวงพี่จ่อย เริ่มสวดมนต์ ก็สวดไม่เป็นคำ จึงได้เอ่ยปากไปว่า เดี๋ยวจะเอาอาสนะไปคืนที่เดิม พร้อมสวดแผ่เมตตาสั้นๆแต่ก็ไม่น่าเชื่อ ว่าบทแผ่เมตตาสั้นๆนั้น จะทำให้เปรตตนนั้นสงบลงได้ ตัวของมัน จากร่างที่สูงใหญ่ ก็ค่อยๆเล็กลง จนมีขนาดเท่ากับคนปกติทั่วไป แต่ที่น่าประหลาดใจคือ มันไม่ได้เดินสองขาเหมือนคนปกติ แต่เปรตตนนั้น เดินสี่ขาเหมือนหมาเหมือนสัตว์เดรัจฉาน มันใช้แขนสองข้าง ที่ไม่มีมือค้ำยันไปกับพื้น เดินตรงไปที่ศาลาใหญ่ แล้วก็หายตัวไป เช้าวันต่อมา หลวงพี่จ่อยจึงเอาอาสนะไปคืนไว้ที่ห้องเก็บของที่เดิม และเข็ดหลาบ กับการทดลองของครั้งนี้ไปอีกนาน ส่วนเปรตพระตนนั้น ปัจจุบัน ก็ไม่มีใครทราบว่ายังอยู่หรือไม่ เพราะไม่มีใครกล้าเข้าไปในห้องเก็บของอีกเลย ไม่แน่ เปรตตนนี้อาจจะอยู่แถวบ้านคุณ ก็เป็นได้ แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่าเปรตตนนั้นมีจริง